มาแล้ว มาแล้ว หลังจากที่ไปหาปลาขอนมาว่างหั้นพี่น้องครับ มาฮอดเฮือนแล้ว มา แม่เอามาเทเฮาบาดนี้
เทล้าง
ต่ออีกคลิป ต่ออีกคลิป คลิปนี้
นี่ก็เต้นออก
ปุ้ย บ่ได้ปิดฝาน่ะ โอ้ย กลับมาพี่น้อง กลับมาแต่เอาปลาขอนปลาน้อยออกสนั่นเลยบาดนี้ บ่แม่นไก่ตอดเบิดเลยติแม่ โอ้ย คือจับยากแท้
แม่น ปลาอยู่นี่ก็มี
เนี่ย ปลาเน่าเบิดล่ะ แมงวันจ๋อเบิดแล้ว ปู๊ ทั้งอีปูอ่ะ นี่ เอาตัวใหม่เฮาก่อน พุ่น ปลาไหลก็ยังคือเก่าแน่ คือเทลงหั่นเลย
เทลงนี่แหละ
เอาติ เอาไปเฮ็ดเหยื่ออันบังล้านอีพ่อบ่ ซุมมันตายเนาะ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับ ว่างหั้นอยู่กลางทุ่งนามันแดดหลายก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งชัดเจนปานใด บาดนี้เอาเข้ามาเฮือนแล้ว สิมาเลือกปลาเข็งน้อยไปให้พ่อใหญ่แหลมบัดนี้ สิได้เข้าไปโดม หาปลาเข็งน้อยอีพ่อแหลม แล้วสิไปเฮ็ดคลิปซอยจุต่อกันอีกมื้อแลงนะครับ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นถ่าอยู่นะครับ เทแม่ เทเฮา เทลงกับอันกะละมังเลยเนาะ บางลูกสิเทให้ เอาแน่ อ้าย เบิ่งนำกันพี่น้องครับ เออ มันสิดีดขี้ตมใส่คน ย้า <laughs> โอ้ย ตาย ตาย เต็มเสื้อเบิดแล้ว เอ้ย มันก็ดีดแฮงแท้ เอาน้ำใส่อีกบ่แม่ คือจังได๋ มันมีแต่ขี้ตมเนาะ เข้าใกล้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอา อีแม่เฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องบัดนี้ ปื๊ด แม่ฟงเต็มเสื้อเขาเลย จ้า โอ้ย ตาสะออนบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ดงเด้งดงเด้งอยู่พุ้นน่ะ นี่ตาปลาเข็งอ้อยต้อย ป๊าดโธ่ ไปเอาแจเดียวเด้อครับพี่น้อง แจให้หน้าแจเดียวเด้อนี่เด้อ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย ได้แม่เราล้างร้อนๆ ก็จังเบิ่งงามๆ พี่น้อง ตัวนี้ปลาเข็งน้อยเนาะ เดี๋ยวซุมนี้แล้วไปให้อีพ่อแหลมนี่ เพิ่นว่าอยากได้จัก 20 ตัวแน่ เต้นออกเลย ปลาค่อน้อยน่ะ คือออกดีแท้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สะออนบ่ ปลาขอนพ่อตุงแม่ปีน่ะ ปาด ปาด ปาด
แต่ปีก็บ่ได้ไปหยังหรอก ไปตักปลาขอนนี่ล่ะ
อ่ะ ปลาแดกก็ดี ใส่ละปลาค่อน้อยขอเต้นออกไปใส่ละ โอ้ย สนุกไก่ตอดกินเบิดแล้วเนาะ ปื๊ด สะออนหลายพี่น้องเอ้ย เทิงปลาไหลเพิ่นก็ขาย ปลาไหลเพิ่นก็สิขายได้นี่เด้อ นะครับ
อยากมาเอาเด้อ
อ้าว เทแม่เท เออ ร้อนละบาดนี้ แม่ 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 หลุดออกเบิดแล้วแม่ เอาใส่คุ ใส่กะละมังไว้แล้วล่ะ ยามัน นี่ เอา
เบิ่งบัดนี้
โอ้ ย เฮ็ดอวยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย เทิงปลาค่อปลาเข็ง เอา เอา
ปลาค่อตัวน้อยเด้
ปลาเข็งน้อยสิคัดไปให้อีพ่อแหลมจัก 20 ตัวก่อน เพิ่นสิไปใส่เบ็ด
จานบูดเอากระคุไปบ่มา
บ่ จานบูดเราเอาคุไปติมื้อใด แน่ๆ ปลาค่อพี่ ใช่ล่ะ นี่ๆๆ แน่ๆๆๆ โอ้ยน่ะ
จานบูดเอาปลาค่อไป
เอา พู้นตัวหนึ่งไปหน้าห้องน้ำละพู้น อยู่ประตูห้องน้ำพู้น <laughs> หอดพู้นไว้เถอะ เอ้า ตัวนี้ก็ออกอีก เอ้ย หยุด หยุด นี่ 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 โอ้ ตาย ตาย แม่มันคือไปเร็ว <laughs> ไล่คุปลาครับพี่แม่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย คักหลาย คักหลายบาดนี้นะ เลือกปลาเข็งน้อยอีพ่อแหลมจักบาทก่อนเด้อ เลือกใส่ๆ ล่ะแม่ ใส่กับแป้งขาวนี่ได้ปะ ลูกสิเอาไปให้อีพ่อแหลมจัก 20 ตัวพุ้นนะ เพิ่นอยากได้ปลาเข็งน้อยตัวซ้ำนี่เนาะ
เลือกเอาเลย
เพิ่นสิไปใส่ปลาดุก
ปลา
โอ้ เพิ่นสิไปใส่เบ็ด โอ้ย จะมันดีดมันเต้น เออ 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 พอดีก่อเบ็ดเลยซ้ำนี่
ล้างย่างผักเป็น
อ้าว เดี๋ยวขออนุญาตเลือกปลาเข็งก่อนพี่น้องบัดนี้ ไปเอาปลาขวัญมาแล้วกับอีแม่ อ้าว ปลาคอกระโดดออก มีแต่ตัวงามเนาะแม่เนาะ เอาจวดจวดจวด เดี๋ยวเลือกปลาเข็งให้อีพ่อแหลมก่อนบาดนี้ ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง เดี๋ยวต่อกันไปคลิปนี้ต่อกันไปยาวๆ เลยนะครับ เอามาฮอดแล้วบาดนี้ เอามาปลาเข็งข่อย ปุ้ย ยืมคู่ไม่ยี่ปีมาลูกพี่ สวัสดีครับ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเที่ยง ยามมื้อบ่าย
ยามมื้อเที่ยงมื้อบ่าย ป๊าด
ปลาเข็งเอามาให้อีพ่อแหลม มันสิไปใส่เบ็ด
โอ้ ไปใส่เบ็ด
อยู่บ่ล่ะเจ้าของบัดนี้
เจ้าของว่าไปทำบุญทอดกฐินบ้านอันแม่ อสม. ปุกลุก
เอาเตี้ย
ไปออกนะ ไปออกจากโดมไปประมาณสัก 10 นาทีนี่แหละ สิสวนทางกับอาจารย์หลอยอยู่
เอาไว้ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ก็จังว่าก็สิเอา
ขังไว้เนาะ
ขังไว้ในห้อง
ขังไว้
ห้องอาบน้ำเพิ่นน่ะแหม
พูดแล้ว ผมสิไปขังไว้อันกระท่อมน้อยเพิ่นพูดแล้ว
บ่ ขังนั่นนั่น
สิเอาคุไปขึ้น เอาคุไปขึ้นแม่ปี
เพิ่นมีอันนี้อยู่ เพิ่นมีอันถังสแตนเลสเพิ่น
โอ้ ครับ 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 เดี๋ยวผมไปไว้ก็ได้เนาะ
เออ แม่น แม่น
ครับ ครับผม เอา โอเค พี่น้องครับ พ่อใหญ่แหลมบ่อยู่ซ้ำบาดเนี่ย อุตส่าห์ว่าเอาปลาเข็งมาให้ คือบ่อยู่เนาะ เออ อ้าว รถผู้ใดมาจอดอยู่ในรถเก๋งนี่คือเท่แต่เนี่ย โอ้ย รถพ่อใหญ่หวังตัวเนี่ย รถพ่อใหญ่หวังไม่ดูตัวเนี่ย สวัสดีครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง เอามาอีพ่อแหลมไปใส่เบ็ด เอาไปใส่เบ็ด เอาอาจารย์เชฟบูธกลับมาตัวนี้ สบายดี
ครับ สวัสดีครับ
เนี่ย
โอ้ พอดีเลยเนาะ
เพิ่นสิไปใส่เบ็ดว่าซั่น ครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
ไปใส่ละ
ผมสิไปเทใส่ครัวก่อน
ออกมาจากบ้านจะปีเตี้ย
แม่นครับ ผมไปเอาปลาขวัญกับเพิ่นว่าหันม่วนๆ มีแต่อันตัวใหญ่ๆ สวัสดีครับอาจารย์หวังครับ อีกรอบหนึง สวัสดีอาจารย์ดิ้นครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเอาซีนมาจุเด้อ
เอาไปเส้นเงียบ
เอื้อยฮักจากเดนมาร์ก เนี่ย
เอาก็ได้แต่ตัวน้อยๆ ดี
เอาผมเลือกเอาดิ
เป็นตาฮักแต่ว่า
สิไปใส่เบ็ด
โอ้ เอาไปใส่เบ็ด
อีพ่อแหลมสิไปก่อเบ็ดนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าคนคือบ่อยู่จะได้บัดนี้ไปทอดกฐินบ้านแม่สมหม้อพุ่นว่าซั่นว่า
ก็มาสวอยู่กับ
กินข้าวไปอย่าฟ้าวกินเด้อ
หมกทั้งตัวมันสิกินยังไงกินยาสิเที่ยงแล้วแม่คนไข่แม่มาหากินก็ได้บ่ได้ไปหากิน
บ่ เอาซั่นน่ะเดี๋ยวกินแรงก็ได้กินแรงก็ได้ซั่นน่ะ
บ่หยังบ่หยัง เดี๋ยวจะไปหากินข้าวก่อนสิเป็นมันจะได้กินยา
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวสิไปเอาซีนมารอบแรงก็ได้ซั่นนะเนาะอาจารย์เนาะรอบบ่ายๆค่ำๆพุ่นล่ะบ่แรงปานใดดอก
เอาไม่มาขัด
โอ้ อาจารย์มงคลสวัสดีครับ โอ้ยมาเบิดแล้วตัวอาจารย์เฮามาเบิดแล้ว
โอ้เอาไปปล่อยไปที่สิปล่อยให้มั้ย
ปลาเข็ง บ่แม่นปล่อยไม่พ่อแหลมเพิ่นสิไปเกาะเบ็ด
บ่
เพิ่นสิไปใส่ปลาคอ
โอ้วันเสียเอามาไปปล่อยเอาบุญไหม
เครียดเลยแล้วกันไปปล่อยของเพิ่นน่ะ
นั่นดิไปปล่อยเอาบุญนั่น
ไปปล่อยอันน้องๆนี่บ่
เออนั่น
เจ้าน้อยมันก็ไปอันหาเขาเพิ่นเบิดแล้ว บ่น้องๆก็ไปน้องอันนี้เบิดแล้ว โอ้สิเอาขังไปใส่เนาะเนาะสิเอาคู่ไปขึ้นไม่ปีได้บาดนี่ ไปไหนจิบปมในขัวไปเมื่อคืนเนี่ย
โป้มอยู่ใส่
เอาจิบ บ่
คือบ่มี
โอ้อยู่พี่อยู่พี่จิบปมอยู่พี่
อยู่ใส่คือบ่เอาไปขัว
อยู่สำนักดนตรีอยู่พี่บ่ได้อะสักกะลินตัวเอาเมื่อคืนนี่ลืมบ่ได้เนาะ
เพิ่นขัวกิน
ขอเสียวใส่ถังใส่ยาย
เพิ่นขัวกินเมื่อค่อยแห้ง
มันจังสิบ่ออกของเรายาย มันสิบ่เต้นออกติยายฮะ
บ่ปลาเค็งบ่เต้นดอก
หาแนวงุมไว้เนาะ ขอเสียวคู่ไปขึ้นเพิ่น ปัดสิว่า ไปหาให้บ่เอามาให้ปัจจุบันน่ะนะ
บ่เต้น
ไอ้เราเฮ็ดเอาโลดพี่น้องเอ้ย นี่ปลาเข็งหน่อยๆพอดีเกาะเบ็ดนะครับ
เอาคือว่าบ่มี
แนวงุมไปก่อนนี่เด้แนวงุมก็ดี
ปอนคือว่าบ่มีอีปอนสิ
ตึบนี่เด้แนวงุมยายบ่ออกดอกนี่
เอิ้นบ่ออกดอกปลาเค็งมันด้วยปลาคอ
แม่นบ่บ่เต้นเลยเนาะ
แม่นแม่น
เอาไว้นี่ล่ะเด้ออีพ่อแหลมกลับมาจังมาเอา จังมาพาไปเฮ็ดนี่นะครับเอางุมไว้นี่ละ
ไปยังไง
ปลาเข็งน้อยจ้าไป
ไป
ไปไปเดี๋ยวเอากระคู่ไปส่งเพิ่นก่อน สิไปหาเอาซีนมาลาบโอ้มาจุก่อน พ่อใหญ่หวังเพิ่นหิวข้าวให้เพิ่นกินก่อนเดี๋ยวมาจุอีกรอบนึงก็ได้ดอกพ่อ จ้าจ้าจ้า
เอาไก่มาปิ้งด้วย
ไก่มาปิ้งด้วยเหรอ ปังสปรอนเอาไก่มาปิ้งด้วยว่าสันว่า ไปกินข้าวก่อนถ้างั้นน่ะ ข้าไปเอาปลากวาดมากันม้วนม้วนปุ้ยหลายขนาด ปลาเข็งมีแต่ตัวงามๆปลาเข็งปลาคอมีแต่ตัวจังสีเลย
เขาให้รถมันของมัน
จังสีเลยจังสีเลย
เดี๋ยวปลาคอ
มันปากมือจังสีเลย
โอ้ปลาเค็งบ้านปลาคอหน่อยคือบอกว่าต้มสมนะ
ปลาคอได้จักตัวผู้นี่ปลาไหลก็มีเพิ่นว่ากันอยากได้ปลาไหลนั่น2 โลอยู่หั่นเพิ่นสิขายว่าซั่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิผมสิถามนักดนตรีเทื่อเพิ่นอยากกิน
มันบ่มีผู้ใดกินนั่น
ไปอ้อมไปเนาะมันบ่กิน
ถ้ามาออมนี่ก็แซ่บสิบักคนเขากินได้เลยล่ะ
มันต้องใส่ผักใส่
เออ
อ้อมใส่ผักใส่ครับมันจังแซ่บ
ขายกินเนื้อนะไงไร
โว้ยอยากกิน
ข้าวเดียวผมออกไปซื้อข้าวเดียวนี่
นั่นแล้วไปซื้อข้าวเดือด
ครับครับ
แลนไงข้าวเดือดรถไงแลน
นี่แม่นี่แม่บ้านนี่ยังนี่ใกล้ๆนี่แม่
เออไปซื้อไปข่อยถ่ายกินไป
อ่ะโอเคครับครับป้าสนะ
ไปข่อยถ่ายกินได้เหมือนกัน
หิวแล้วเนาะหิวแล้วเนาะ
หิวแล้วได้มันสิเที่ยงแล้วข่อยกินเขา
เออ <laughs> กินยาลัดไปก่อนสิยาเบาหวานอ่ะ
บ่ อันยาอันเขาว่าเป็นอัน
เขาให้ลดของมัน
อ๋อ
เป็นไขมันในเส้นเลือด
เนี่ยมันสิได้กินจุซั่น
สิกินอยู่
โอ้จุ สร้างหัวมันยังกับจุนี่วะติ
ยายังก็
มันแหม
จูสร้างมันพี่สาวจากเดนมาร์กคนเมื่อวานนั่นล่ะที่เอาอันของฝากไว้ให้นั่นล่ะเพิ่นนั่นโอนมาอีก1,000ซื้อซอยจุ แต่ว่าพี่สมหมายว่าเอาหมูมาให้นะเด้อเพิ่นบ่กินจุ แอดมินสมหมายเพิ่นเสียเจียวฮ้อน
เพิ่นกิน
ก็เลยว่าสิเอาใส่น้อหมู แต่ว่าเอาเนื้อมาก่อนเนาะ
เอาเนี่ยว่า
เพื่อเป็นการเสียเวลา
มื้อแรงจังไปเอาหมูมาให้เพิ่น
จ้าจ้าป้าสนะ
เอาบีเอาผม
ไปพี่น้องครับโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละ
ขอเขาเบียร์ผมแล้วเพิ่นมากินได้ของขวาของผม
เพี้ยขมๆ มันมีแต่บีตัวนั้นนี่ถุงหนึ่งผมจงไว้ให้อยู่นั่น
เออแล้วล่ะไปขอน้ำเพิ่นมานำหาเทียนบ่พ่อ
จ้าจ้าโอเคไปพี่น้องครับบัดนี้ค่ำแล้วสวยแล้ว เอากูไปขึ้นไม่ยี่ปีแล้วก็สิเอาซีนมาจุ กับทีมงานอาจารย์พอดีแล้วครับพี่น้องครับเนาะได้เวลากินข้าวเที่ยงข้าวเพี้ยนข้าวง่าย ข้าวแรงร่วมกันเบิดละ ไปไป บัดนี้ เอาปลาเขียงใหม่พอแหลมพอแหลมกับพออยู่ซ้ำก็สร้างเพิ่นกลับมาจังว่ากัน ไปซื้อซีนกันเด้ออาจารย์เด้อ ไปเอาซีนมาจูก่อนบัดเนี่ย ทีมงานเขาตื่นเบิดละตัว นั่นแหละเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนี่ข้าวเดียว ประมาณ10 นาทีครับครับไป ไปไปไปพี่น้องเอ้ยเอาโอเค จะได้กับฝากซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องครับวันที่9ที่10ซื้อแต่มื้อนี้โลดมื้ออื่นจังสิได้เบิ่ง จังสิได้เบิ่งไล่สดอิหยังก็ไล่สดอันลอยกระทงนะครับผม ไปเดี๋ยวไปซื้อซีนก่อนบัดพี่ไม้ หมูนี่คือสิได้หมดแรงคนเด้อ
บ่เป็นหยังเดี๋ยว
ว่าผมเอาซีนมาก่อน
บ่อ้ายสิไปซื้ออยู่หมู
เดี๋ยวผมเงินมาให้ซะนะเนาะเอาง่ายๆเดี๋ยวผมไปแลกเงินมาพอดีเอามาให้ไอ้น้ำเนาะ
ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
เพราะว่า สิมักไว้เฮ็ดอันเจ้าฮ้อน
จ้าจ้าได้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 กินน้ำกันกินน้ำกันผู้บ่กินหมูผู้บ่กินซีนกินหมู
อันมื้อนี้ ไปอ้อย ไปอ้อยหัวหน้าว่าเฮ็ดน้ำซุปให้แหน่เฮ็ดแจ่วให้แหน่หัวห้น้าอำนาจเพิ่นเฮ็ดแซ่บเรียกฮอดข้อศอกเพิ่นเฮ็ดยามใดก็ได้
โอ <laughs> โอเค ครับเอาสบายดีอยู่ดีเมี่ยงพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับไปแล้วไปแล้วจวดจวด